นิดนึงพี่เอกคือจริงๆเนี่ยถ้า ดี เอส ไอ เนี่ยนะเขาอยากจะทำเรื่องผ้าขาวนะให้ให้ให้สำเร็จตอนเนี้ยเขาออกมาบอกแล้วว่าเขาเสียค่าใช้จ่ายไปแสนหนึ่ง ถูกไหม เสียค่าใช้จ่ายไปหนึ่งแสนแล้วเขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีกับคนที่สร้างหลักฐานเท็จ พี่คิดว่ามันเขาจะกล้าดำเนินคดีไหม
เอ่อถ้าเขาจะกล้าดำเนินคดีไหมผมเอาว่าเขาไม่กล้าครับผม
จริงๆเนี่ยผมอยากให้เขาดำเนินคดีนะ ให้ดำเนินคดีกับบังแจ็คเลยว่าใครเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ในการตรวจผ้าขาวผืนนี้เพราะว่าการสร้างหลักฐานเท็จชิ้นนี้ มันไม่ใช่เฉพาะบังแจ็คอย่างเดียวเพราะว่าคนที่คุยกับบังแจ็คมีใครครับมีทนายความของคนบนเรือถูกไหม อ่า
ถูกต้องครับ
มีทั้งคุณแม่ถูกไหม อ่า
ถูกต้องครับ
มีทั้งสส ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า มีทั้งดาราประกอบถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองให้ดีคือผ้าขาวผืนนี้ที่มีการตรวจเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์คือคนบนเรือ เพราะคนบนเรือเนี่ยสามารถเอามาดิสเครดิตได้เลยว่าเห็นไหมแม้กระทั่งผ้าขาวยังมีการลวงโลกเลยยังมีการทำหลักฐานเท็จขึ้นมาเลย
ใช่
ถูกไหมครับและทำไม ดี เอส ไอ ทำไมถึงไม่ไม่ไม่ดำเนินการสืบสวนสอบสวนให้เสร็จสิ้นเลยว่าใครได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องผ้าขาวผืนนี้
ก็ถ้าจริงๆถ้าอ่าถ้า ดี เอส ไอ เขาอยากจะตรวจเขาจะเขาเขาอยากจะดำเนินคดี เขาแนะนำให้เขาดำเนินคดีเลยแล้วตรวจให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นคนส่งตั้งแต่ใครเป็นคนส่งภาพแบบนี้ไปใครเป็นคนติดต่อใครเป็นคนอะไรเงี้ยมันจะได้รู้กันไปเลยไงครับว่ามันเป็นของใครถูกต้องไหมฮะ
ถูก
นั่นแหละแล้วทำไมเขาถึงไม่ทำอ่ะ
ก็ผมผมบอกแล้วไงว่าก็นี่คือผมบอกว่ากรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะในการออกมาแถลงข่าวกลายไปกลายมาว่าแถลงไปแถลงมากลายไปว่าอัจฉริยะ นะ ดิสเครดิตตำรวจ สมควรที่ถูกตำรวจดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท
อืม
การที่บอกว่าเราดิสเครดิตตำรวจเนี่ยนะครับผมถามว่าจริงๆวันนี้ นะครับคุณควรจะใช้คำว่า นะไม่เชื่อในการ ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานดีกว่า ไม่ใช่มากล่าวหาผมว่าดิสเครดิตตำรวจถูกไหม
อ่าใช่ครับถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเขากล่าวกล่าวกล่าวหาพี่ว่าว่าดิสเครดิตตำรวจแสดงว่าเขาก็ต้องกล่าวหาประชาชนทั้งประเทศว่าดิสเครดิตตำรวจด้วย
โดยเฉพาะคุณหมอธวัชชัยฝากผมมาเลยครับว่าแกบอกว่าแกโกรธมากเลยนะที่ที่ถูกกล่าวหาว่าดิสเครดิตตำรวจเนี่ยแกบอกว่า บอกว่าไอ้คำที่ว่าเราไม่มีหลักฐานเนี่ยหลักฐานเราเลื่อนลอยถูกไหม อ่าทำไมไม่เอาอย่างนี้แม่เอาสิ่งที่คุณหมอธวัชชัยให้การกับ ดี เอส ไอ เนี่ยเปิดเผยต่อสาธารณชนกล้าไหม ถูกไหมพี่เอกกล้าไหม
ใช่เขากล้าหรือเปล่าล่ะ
อ่า
กล้าก็เปิดมา
กล้าเปิดมาเลยกล้าไหม ดี เอส ไอ อ่ะ
นั่นแหละ
ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องเลยครับพี่
และพี่เอกรู้ไหมว่าการที่ ดี เอส ไอ เนี่ยเรียกคุณหมอไปสอบปากคำใช้วิธีไหนรู้ไหม
ใช้วิธีไหนครับผม
โทรศัพท์ตาม
โทรศัพท์ตาม
โทรศัพท์ตามนะของพี่ไทยเอกพันธ์บรินิตก็โทรศัพท์ตามของคุณหมอของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ใช้โทรศัพท์ตาม นะของพี่แตงนะพี่แตงก็ใช้โทรศัพท์ตาม นะครับทุกคนนี่คือใช้โทรศัพท์ตามหมดนะ
ใช้โทรศัพท์หมด
ใช่
จริงๆก็คือจริงๆมันมันอ่ามันต้องเรียกเข้าไปอ่าเข้าไปสอบไม่ใช่เหรอครับ
เอางี้ว่าคุณพยาวทองเสนเนี่ยนะ ที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีเนี้ย ไม่เคยเจอพวกผมหรือแม้เจอพยานสักครั้งเดียวเลย ไม่
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยไม่เคยพูดคุยกันในที่ที่สอบปากคำเลย
ใช้โทรศัพท์อย่างเดียว อื
อ่าพี่เอกคิดดูแล้วกัน
ม ถ้าอ่าถ้าถ้าแบบนี้ตึกเอ่อตึกดีเอ่อตึกดีไอก็ไม่ต้องเอาไว้หรอกมั้ง
ก็คิดดูสิครับว่า
เอาไปทำงานดีกว่ามั้ง
เขาไม่เคยไม่เคยเจอพวกผมเลยนะ และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราไปฟ้องศาลแล้วเนี่ยอำนาจการสืบสวนสอบสวนเขาเนี่ยก็หมดสิ้นแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเมื่อผมไปฟ้องศาลแล้วศาลประทับรับฟ้องแล้ว ในการไต่สวนมูลฟ้องผมเนี่ยนะ ถือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็คือหมดอำนาจในการสืบสวนสอบสวนแล้ว
อืมครับผม
เพราะศาลได้มีการประทับรับฟ้องที่จะนัดไต่สวนมูลฟ้องอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วผมถามผมถามพี่เอกว่าแล้วเราจะไปเราจะไปให้ปากคำกับดีเอสไอทำไม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับในเมื่อเขาไม่เขาไม่ยังตั้งใจจะไป ไม่ตั้งใจจะทำคดีนี้ให้เราอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ผมไปสอบปากคำคณะกรรมการก็บอกผมอยู่แล้วว่าเขา นะ ไม่เชื่อหลักฐานของเราอยู่แล้ว อืม
เขาไม่เชื่อหลักฐานของเราแล้วแล้วเขาจะมาให้เราเอาหลักฐานให้เขาทำไมล่ะครับ
ก็ผมถามว่าเป็นเป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่าที่ว่าเราจะต้องเอาหลักฐานทั้งหมดไปป้อนให้เขาใส่ปาก
ใช่ครับคือคือถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าถ้าพี่อาจต้องเอาหลักฐานไปให้เขาทั้งหมดอ่ะแล้วผมถามว่า ดี เอส ไอ อ่ะเขามีหน้าที่ทำอะไรครับมีหน้าที่นั่งรอเหรอ รอให้ให้ให้ประชาชนเอาหลักฐานมาให้แล้วตัวเองก็ดูเหรอแค่นั้นเหรออันนี้คือหน้าที่ของของ ดี เอส ไอ ใช่ไหมเนี่ย
กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษถูกไหมคดีพิเศษอ่ะมันจะต้องมีพิเศษเลยแต่ไม่ใช่ไปล่องเรือกับดาราการไปล่องเรือกับดาราเนี่ยผมถามว่าไปล่องเรือทำอะไรกันไปหาหลักฐานอะไรครับล่องเรือกับดาราเนี่ยไปหาหลักฐานอะไร อ่าผมถามพี่เอกว่าเขาไปล่องเรือหาหลักฐานอะไรกันกับดารา
แล้วอีกอีกอีกอันเนี่ยที่เอ่อที่ผมงงมากเลยอ่ะที่เขาบอกว่าที่พี่เอาเอาทรายสามกระบอกเนี่ยไปให้เขาเขาบอกว่าทรายไม่ได้บอกว่าเอ่อทรายไม่ได้ทำให้ตาย ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเอาเขาเอาสมองส่วนไหนคิดอ่ะ
เอาเอาเอางี้พี่ผมถามเลยนะ เรื่องแรกเลยนะ เอาเอาเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะ
ครับผม
วันที่ตายเนี่ย ตกลงน้องแตงโมเนี่ย เจอศพวันไหนกันแน่ ฮะ ฮะ
วันที่ตายอ่ะถ้าเจอศพวันไหนน่ะถ้าเราเอาตามข่าวเลยนะเจอวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีอันนี้ผมจำแม่นเลยเพราะว่าผมก็เฝ้าดูอยู่เหมือนกันว่าจะเจอศพน้องตอนไหนนะครับวันที่เจอเนี่ยคือวันที่ยี่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีอันนี้แม่นเลย ตามข่าว
อ่า และทำไมและทำไมไอ้ตรงที่ผลนิติเวชของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ถึงมาว่าเจอศพวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใบแจ้งตายใช่ไหม
ใบแจ้งใบใบใบพบศพอ่ะ
ใบแจ้งตาย อ่าใช่ก็คืออ่าที่ผมเห็นก็คือเป็นเป็นใบแจ้งตายจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าเลขที่ใบแจ้งตายศูนย์ศูนย์เจ็ดหกแปดทับสองห้าหกห้าลงวันที่หนึ่งมีนาสองอ่าสองห้าหกห้า อ่าบอกว่าพบศพวันที่ยี่สิบสี่อันเนี้ยผมยังงงเลยว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่หลักฐานเท็จเลยฮะ
ก็ก็นี่ไงเท็จไม่เท็จอ่ะ
ก็นั่นแหละฮะ
พอเราเจอศพจริงๆเราเจอวันที่ยี่สิบหกนะ
ใช่ครับเจอวันที่ยี่สิบหกเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
แต่เวลาที่เขาไปเขาบอกว่าเขาผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยเขาบอกว่าเขาผ่าวันที่ยี่สิบหก แต่เจอศพเนี่ยเขาเจอวันที่ยี่สิบสี่
นั่นแหละครับ เนี่ยแหละครับก็เห็นก็เห็นเขาบอกว่าอ่าดีอ่าดีไอเขาให้แถลงข่าววันนั้นอ่ะไอ้วันนั้นเขาบอกว่าหลักฐานของของพี่อ่ะเลื่อนลอยถูกต้องไหมฮะอ่าเขาเป็นคนพูดนะว่าหลักฐานของพี่เลื่อนลอยแต่ผมถามว่าหลักฐานแบบเนี้ยที่ของของสถาบันนิติเวชโรงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอันนี้มันมันไม่ได้เลื่อนลอยใช่ไหม
เสียงได้ยินไหมล่ะ ถูก ก็นี่ไงผมถามว่า
อันนี้ผมอยากรู้ไง
ทำไมคุณไม่ตรวจสอบ เขาเรียกอะไร ตำรวจที่มงกุฎครอบบ่าก่อนนะ อ่าผมถามหน่อย ถูกไหมมงกุฎครอบบ่าเนี่ยผมถามว่า ทำไมคุณไม่ทำอ่ะหลักฐานเนี่ยดีเอสไอทำไมไม่ตรวจสอบแล้วว่าทีเวลาเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยทำหลักฐานเท็จขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมทุกอย่างเท็จเนี่ย และทำไมถึง ถึงไม่ไม่กล้าตรวจสอบ
เนี่ย
อ่า
ก็ยังงงอยู่ว่าเออทำไมถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะจัดการคนที่สร้างหลักฐานเท็จใช่ไหมฮะก็บอกให้เขาจัดการให้หมดเลยขบวนการที่สร้างหลักฐานเท็จอ่ะเนี่ยสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จเนี่ยอ่าพบศพวันที่ยี่สิบหกแต่คุณบอกว่าลงในนั้นอ่ะพบศพวันที่ยี่สิบสี่ จัดการไหมล่ะ ถ้าดีไอเขาบอกเขาจะจัดการจัดการไหมล่ะ
ใช่ ไม่หรอกผมว่าเหมือนเดิมอ่ะ นะ มีแต่ออกมาแถลงแล้วก็ดิสเครดิตคนอื่นแล้วก็ แล้วก็จะอาจจะหาทางหาทางลงอ่ะปิดคดีอ่ะ
เอออีกเรื่องหนึ่งพี่ พี่ไปร้องอ่าพี่ไปร้องสอบสี่ในตำรวจไปถึงไหนแล้วพี่
ก็เงียบหายไปกับสายลมและแสงแดด
เงียบเลยไม่มีการตอบรับไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เงียบ ไม่ไม่มีใครตอบรับตอนแรกก็ใหม่ๆก็คึกคืนอ่ะตอนนี้ก็เงียบหายไปละ เพราะว่ามันใกล้จะเกษียณอายุราชการกันละ อีกไม่ถึง นี่มันเดือนอะไรนี่สิบกว่ากรกฎาละสิงหากันยาก็เกษียณละสามสิบกันยาเกษียณละ ประธานกรรมการก็เกษียณอายุราชการสามสิบกันยา
อืม
อืม
ก็ก็ก็แสดงว่าที่พี่ร้องไปเนี่ยก็คือแค่ตั้งคณะกรรมการสอบเล่นปาหี่เล่นละครสัตว์ให้กับประชาชนดูว่าได้ตั้งตั้งตั้งคณะกรรมการสอบแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมาก ต้องอ่าต้องจ้างไปแสดงแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วมั้งแบบนี้
ก็มันก็เรารู้รู้กันอยู่อะตำรวจสอบตำรวจก็รู้อยู่แล้วในประเทศไทย ใช่ไหมตำรวจสอบตำรวจอะ ใช่ไหมล่ะ
นี่แหละ
พี่รู้ไหมว่าหลักฐานเนี่ยสำคัญชิ้นหนึ่งนะ ที่แม้กระทั่งผบตรเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย แกเนี่ยยังไม่สามารถตอบ คำตอบนี้ให้กับประชาชนได้เลย แม้กระทั่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือคณะตำรวจที่ทำงานชุดเนี้ยหรือแม้กระทั่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือแม้กระทั่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยหรือแม้กระทั่งหมอนิติเวชเนี่ยนะหรือหมอคนไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยนะ ยังไม่สามารถตอบคำตอบนี้ได้เลยคือ บาดแผลขาข้างฝาน้องแตงโม ว่าเกิดจากใบพัดเรือ หรือของมีคม นี่คิดดูดินี่คือคำตอบที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ในคดีน้องแตงโมจนถึงขณะนี้ ยังไม่มีใครกล้าตอบเลยโดยไม่กล้าเชิญหมอธวัชชัยเนี่ยไปเป็นพยานในคดีนี้ เห็นไหม มีหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์คนเดียวนี่แหละที่กล้ายืนยันว่าบาดแผลขาข้างฝาเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
ใช่ครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
เนี่ยผมถามเลยว่าทำไม ดี เอส ไอ ไม่กล้าตอบคำถามเนี่ย วันที่คุณแถลงข่าวทำไมคุณไม่กล้าตอบคำถามทำไมสื่อมวลชนไม่กล้าถามคำถามนี้กับกับ ดี เอส ไอ หรือ หรือหรือตำรวจหรืออัยการดาว
อืมนั่นแหละก็คือแล้วเออแล้วอย่างหนึ่งเขาอ่าอีตอนที่แถลงข่าวเขาใช้คำว่าสันนิษฐานความเป็นไปได้ผมจำได้นะครับว่ามีท่านผบตรเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์เองนะครับในรายการช่องจันทร์นะครับที่ผมดูข่าวเขาให้สัมภาษณ์เองว่าสันนิษฐานความเป็นไปได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือ
ถูกไหม อืม
เนื่องจากในที่เกิดเหตุนะครับไม่พบมีดสักเล่มหนึ่งไม่พบฝาสักอันหนึ่งถ้าในที่เกิดเหตุพบมีดสักเล่มนั้นก็จะสันนิษฐานว่าเข้ากับมีดได้ไหม ถ้าพบฝาสักอันก็จะสันนิษฐานว่าเข้ากับฝาได้ไหมแต่ในที่เกิดเหตุอ่ะเขาถามนักข่าวว่าแล้วพบมีดสักเล่มไหมล่ะพบฝาสักอันไหมล่ะนี่คือคำตอบของผบตรผมก็ยังงงอยู่เลยว่าสรุปคือเวลาก่อเหตุเนี่ยอ่าพี่พี่อาจเนี่ยก็ทำคดีเรื่องนี้เรื่องนี้มาเยอะเวลาที่ผู้ก่อเหตุอ่ะ อ่าก่อก่อเหตุแล้วเสร็จจะทิ้งอาวุธเอาไว้ในข้างในที่เกิดเหตุใช่ไหมจะไม่เอาไปไหนใช่ไหม ต้องเอาทิ้งเอาไว้ให้ตำรวจเจอใช่ไหมเนี่ย
เขา เขาเขาไม่มีเอาไว้ให้เหลือหรอก ผมเคยทำคดีน้องหญิงดาริการยาวิราชนะ ออฟล็อตเทเลอร์ ตำรวจเนี่ยภาคหนึ่งเนี่ย ก็ไม่เจอนะไม่เจออาวุธที่ทำร้ายน้องน้องหญิงนาฬิการยาวิราช
ครับผม
ไม่เจอนะไม่เจออุปกรณ์ที่ใช้ตีไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นแป๊บอะไรก็แล้วแต่ที่ตีศีรษะน้องนาฬิการยาวิราชนะ
ครับผม
แต่พี่เอกรู้ไหมว่า ศาลสามารถจำคุกตลอดชีวิต ในออฟ
อืม
มาตราสองแปดแปดได้ อืมคิดดูแล้วกัน
มาตราสองแปดแปดอ๋อน้องหญิงที่ตกรถ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ก็คือมันมันเหมือนกันไหมกับคนบนเรือเอาถามงี้เลยก็ได้ว่าอย่างน้องหญิงนาฬิการยาวิราชเนี่ยนะ
อ่าที่บอกว่าตกรถ
เขาเนี่ยก็คืออยู่กับออฟสองต่อสอง
ถูกต้อง
นะแล้วก็
ไม่มีใครรู้เห็นเลย
ไม่มีใครรู้เห็นเลย มีมี
ใช่
จี พี เอส รถเหมือนกัน อ่ามี จี พี เอส รถว่าจอดเวลานั้นเนี่ยนะแล้วก็มีคลิปเสียงของน้องหญิงที่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนถูกไหม
อืม
อ่า
ครับผม
แล้วก็มีหลักฐานคือ บาดแผลที่ศีรษะ ที่เป็นวงกลมสองวงเลขแปดถูกไหม
อ่าครับผม
อ่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ไม่มีพยานรู้เห็นเลย นะ ของกลางที่เป็นวัตถุพยานที่ผบตรอ้างว่าถ้าเจอมีดเจอขวานเนี่ย ถึงจะลงโทษผู้ต้องหาได้เนี่ยคดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราชเนี่ย เห็นไหมครับ เขาเนี่ย
อ่าครับผม
ตอนแรกตำรวจร้อยเวรทำคดีเป็นยังไงพี่พี่เอกรู้ไหม
ครับผม
เหมือนกันคือประมาท ประมาท
ประมาทเหมือนกันใช่ไหม
ประมาท เพราะอะไรเพราะเชื่อในออฟว่าน้องหญิงนาฬิกาเนี่ยตกรถเทรลเลอร์เอง
อ่า อ่า
มันเหมือนกันไหมไอ้เคสนี้ก็คือ น้องแตงโมเนี่ย ตกเรือเอง โดยมานั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็จับขาแซนแล้วตกท้ายเรือ
ใช่
เห็นไหมมันเหมือนกันไหมแล้วก็ห้าคนบนเรือเนี่ยก็คือเป็นแนวทางเดียวกันเลย คือไม่มีใคร เห็นการทำร้ายไม่มีอะไรเลย แต่ บาดแผลของน้องน้องแตงโม ขาข้างฝา มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วผมถามว่าเมื่อมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วมันเกิดก่อนที่จะมีการจมน้ำเสียชีวิต มันต่างอะไรกับคลิปเสียงที่น้องหญิงนาฬิการยาวิราช ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ถูกไหม
อืม
มันไม่ไม่ไม่ต่างกันคดีนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ย นะ เราเองเนี่ยผมเองเนี่ยก็เคยทำสำเร็จมาแล้วจนกระทั่งศาลลงโทษออฟเนี่ยโดยจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ทนายตั้มนี่แหละเป็นทนายความให้กับนายออฟ นะ
อืม
อ่าเห็นไหม ผมถามว่า คดีนี้ มันก็เป็นคดีเดียวกับเหมือนแตงโม มันไม่ต่างอะไรกันหรอกมันตกมันตกรถกับตกเรือ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ ผลก็มีหมอเนี่ยบางคนเนี่ยนะที่รับจ้างมาเนี่ยมาเบิกความเนี่ย ให้คำวินิจฉัยว่า เกิดจากตกรถ แต่มีหมอของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ยืนยันว่าถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคม
อืม
แล้วก็มีหมอของสถาบันตำรวจเนี่ยท่านหนึ่งที่มาให้ความเห็นของวิชาการนะ ก็ว่าบาดแผลเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่ถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมเหมือนกัน นะเห็นไหมครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม
นะมันก็คือ การเอาของแข็งไปกระทบกับศีรษะ เห็นไหมสุดท้ายศาลก็ลงโทษได้ตามสองแปดแปด แล้วแล้วน้องแตงโมมันจะต่างกันตรงไหนอะ